สวัสดีค่ะ วันนี้ยายบุญก็จะมา เล่าเรื่องราวมาแบ่งประสบการณ์ นะคะ มาแบ่งประสบการณ์ให้ผู้ที่สนใจ วิธีการที่ช่วยให้เราจัดการกับชีวิตกับความคิด กับความจริงกับสมมุติ นะคะ ความจริงและสมมุตินะคะ วันนี้ยายจะพูดเรื่องความจริงและสมมุติ ซึ่งมันเกี่ยวข้อง ในการดำเนินชีวิตของคนเรา ตลอดมาตั้งแต่เกิด นะจนตายตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะคะตัวนี้แหละถ้าเราไม่เข้าใจ เราไปยึดเราไปหลงเราไปเชื่อ นะ มันก็จะทำให้เราเข้าใจผิด เข้าใจผิดตัวเองเข้าใจผิดคนอื่น เข้าใจผิด ลูกเต้าลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง นะคะ แล้วตัวเรานี่แหละจะเป็นผู้ที่มีความทุกข์ นะ เพราะว่า สมมุตินี่มันจะเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนเราเกิดมาย้อนไป ดูเด็กก็ได้ดูเด็กดูลูกดูหลานของเราพอเขาเกิดขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะอยู่แวดล้อมด้วยพ่อแม่พี่น้อง ญาติ ด้วยภาษา ครั้งแรกเขาไม่รู้ใช่ไหมคะเขาไม่รู้เรื่องพอเขาโตขึ้นโตขึ้น6 เดือน7 เดือน8 เดือน เสียงที่พ่อแม่พูดนั้น มันมีความหมายมันคู่กันอย่างเช่น ตัวนี้ที่ยายที่เขามองเห็นยาย เสียงที่คู่กับตัวนี้คือยาย ยายบุญ พอเขาเข้าใจความหมาย การคู่กันของเสียงและบุคคล เขาจะเข้าใจแล้วเขาจะฝึกพูดพอเขาพูดได้เขาก็จะเรียกว่ายาย ยายยายบุญ เห็นไหมคะ เขาก็จะฝึกใช้ฝึกใช้ตั้งแต่ฝึกใช้ฝึกฟัง ฝึกฟังแล้วก็ฝึกใช้พอเข้าโรงเรียนก็ฝึกเขียนล่ะทีนี้ ภาษาสมมุตินอกจากพูดก็ยังมีเขียนอีก นะมีพูดมีเขียนมีการจำลองด้วยภาพปั้นภาพถ่าย จำลองด้วยรูปปั้นด้วยภาพถ่ายด้วยภาพเคลื่อนไหว มีหลายๆอย่าง เอาเป็นว่าวันนี้ยายจะพูดถึง เสียงและก็ตัวหนังสือกันแล้วกันที่เราใช้กันอยู่ นะ ทีนี้ มันไม่มีปัญหานะคะ มันไม่มีปัญหามากถ้าเป็นสิ่งที่มี ความหมายตรงๆ อย่างเช่น ปากกาใช่ไหมคะ ตัวนี้ของจริงก็คือเท่าที่มองเห็น ของจริงก็คือเท่าที่มองเห็น สมมติก็คือปากกา แต่เพราะความเคยชิน พอเราเห็นสิ่งนี้ จิตของเราเขาจะเรียกชื่อเขาทันทีว่าปากกา ถ้าเราเรียกชื่อออกมาว่าปากกา มันก็เลยมีทั้งของจริง นี่คือของจริง แล้วก็ปากกา ที่เป็นชื่อสมมติ มันจึงคู่กันไปแนบกันไปทับกันไป เมื่อไม่มีของจริงปากกา เราก็จะเรียกชื่อสมมุติว่าปากกา บอกลูกหยิบปากกาให้แม่หน่อย บอกหลานหยิบปากกาให้ยายหน่อย เขาก็จะไปหยิบแล้วทีนี้ ตอนนี้ชักจะเริ่มวุ่นแล้วนะคะ ทีนี้เผื่อมีหลายแบบหลายสีนะหยิบผิดหยิบถูก ตรงนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้เราเข้าใจผิดนะ ขัดแย้งในใจทะเลาะกันนะ ก็คือความคลาดเคลื่อน พอคลาดเคลื่อนแล้วถ้าเรายอมรับว่าเราก็เคยคลาดเคลื่อนเช่นกัน เราก็จะอภัยเราก็จะพูดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปหยิบใหม่นะแต่เมื่อไรก็ตามที่เรายอมไม่ได้ ที่เรายอมคนอื่นไม่ได้ทำไมเธอไม่สังเกตตอนนี้ฉันกำลังโน่นนั่นนี่ มันก็จะมีเรื่องราวความคิดนะคะ มีความคิดคิดไปสารพัดสารเพตามที่ตัวเองคิดว่าคนอื่นต้องคิดเหมือนตัวเอง มันถึงจะถูก เธอถึงจะหยิบมาให้ฉันถูก ทำไมเธอคิดแบบนั้น มันมีเรื่องราวมากมายตามความเคยชินที่เราเคยใช้ตั้งแต่เกิดจนมาถึงวันนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงมีเรื่องราวมากมาย ความผิดพลาดมากมาย โดยเฉพาะภาษาสมมุติที่ใช้กับความรู้สึกนึกคิด ใช้กับสิ่งที่ไม่มีรูปร่างนะคะ แต่เราก็ยังสามารถใช้คำสมมุติแทนได้ เพราะว่าคนนี้ฉลาดนะ แล้วคนก็เป็นทุกข์เพราะความฉลาด เพราะความหลงว่าตัวเองฉลาดนั่นแหละนะคะ อย่างเช่นคำว่าฉันเกลียดเธอ นี่ ฉันเกลียดเธอ หมายความว่าอย่างไรคะ มันมีหลายนัยยะหลายความหมายมากเลย แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่สภาวะอารมณ์ อย่างเช่นถ้ายายบอกแฟนยายว่าฉันเกลียดเธอ ณ ขณะนั้นเป็นคำพูดที่ยายน้อยใจ เป็นคำพูดที่ยายต้องการพูดออกมา เพื่อให้มัน สะใจตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ ฉันเกลียดเธอแต่แท้ที่จริงแล้วในใจของยายรักเขามากเสียใจมากที่เขาทำแบบนั้นตัวเองก็เลยโต้ตอบไปด้วยคำว่าฉันเกลียดเธอแท้จริงน่ะ มันคือความรักมันคือรัก มันก็เลยมีการเข้าใจกันผิดมากมาย นะคะเข้าใจกันผิดมากมายจึงมีความทุกข์ความสุข มีนวนิยายเกี่ยวกับภาษา สมมุติภาษาชีวิต นะ นี่คือสมมุติและของจริง ในชีวิตของเรานี่ บางคนอาจจะบอกว่าโลกสมมุติก็คิดว่ามันเป็นสมมุติทั้งหมดไม่ใช่นะคะมันมีทั้งสมมุติของจริงความจริง บางทีความจริงมันก็มองเห็น อย่างเช่นปากกา มันมองเห็นบางอย่างมันก็มองไม่เห็นเพราะมันเป็นความรู้สึกนึกคิด แทนด้วย มัน บางทีมันก็มองไม่เห็นเพราะมันแทนความรู้สึกนึกคิด ใช่ไหมคะแต่มันก็มีอยู่ มันก็มีอยู่ อย่างเช่นลมอย่างนี้ ลมนะมีไหมเรามองเห็นไหมคะเรามองไม่เห็นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเคลื่อนที่มากระทบเราเราก็จะรู้ว่ามันมีลม เหมือนกัน กับภาษาสมมุติที่เราคุ้นชินคุ้นเคยกับการพูด กับการดูกับการเห็นแล้วใส่ภาษาสมมุติทับเข้าไป มันจึงไม่ใช่ความจริงล้วนๆมันจึงมีสมมุติ มันจึงมีความรู้สึกนึกคิดเข้าไป ในสิ่งที่เราพูด ในสิ่งที่เป็นสมมุตินั้นด้วย นะ นานแค่ไหนที่เราใช้ภาษาสมมุติทับกับความจริง แล้วเราจะแยกออกไหมล่ะว่าอันไหนความจริงอันไหนสมมุติ นะในขณะที่เรามองเห็นสิ่งของต่างๆแล้วเราเรียกชื่อน่ะ เราจะไม่มีแค่รู้นะคะมันจะมีสมมุติ ทับไปด้วย มันจะมีทับไปด้วยบางทีใช้ไปถึง ความคิดของเราด้วยในบางครั้งเราก็คิดเป็นภาษาสมมุติ นะบางครั้งเราก็คิดเห็นภาพคิดเป็นภาพคิดเป็นเรื่องราว บางครั้งเราก็คิดเป็นภาษาสมมุติอย่างเช่นยายนะมีเพื่อนมีแฟนมีคนรักเป็นชาวต่างชาติ เวลาพูดกันก็พูดเป็นภาษาอังกฤษเวลายายคิดจะพูดกับเขายายก็คิดเป็นภาษาอังกฤษ นั่นไง นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ด้วยความเคยชินด้วยสิ่งที่เรายึด ด้วยสิ่งที่เราใช้จนชิน เราจะทำอย่างไรเราจึงจะแยกมันออกจากกันได้เพื่อให้เรามองเห็นความจริง เราไม่หลงสมมติ นะ เราไม่หลงสมมติ ก็เพื่อให้เรามีความสุขนั่นแหละ เพื่อให้เรามีความสุข เราก็คงจะต้องได้ฝึกดูนะคะ ฝึกดูฝึกรู้ ฝึกในชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละค่ะ การที่เราจะเห็นภาษาสมมุตินี่ ว่ามันมีผลกับเรา และเราโต้ตอบภาษาสมมุติอย่างไรนั้น เราก็ต้องฝึกดูฝึกสังเกตณขณะที่เรากำลังติดต่อสื่อสารกำลังพูด กำลังสนทนา กำลังอ่านก็ได้กำลังสนทนาก็ได้นะคะในชีวิตประจำวันของเราที่เราติดต่อ สื่อสารกับคนรอบๆตัวเราลูกหลานพ่อแม่พี่น้องในสังคม นะในสังคมในการทำงาน ถ้าเราสังเกต รับรู้ สังเกตเบาๆ สังเกตเหมือนไม่ได้สังเกต สังเกตพร้อมกับการดำเนินชีวิตให้ตามเป็นปกตินะคะดำเนินชีวิตให้เป็นปกติ แต่ใช้สติสังเกตขึ้นมานิดนึงไม่ปล่อยไป ตามบุญตามกรรมประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้ปล่อยไปแบบ ไม่ได้สนใจ แต่ พร้อมที่จะ ดูในสิ่งที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกนึกคิดของเราณขณะที่เราติดต่อกับคนอื่น นะคนอื่น เราก็ ชำเลืองมองดู ความรู้สึกนึกคิดของเราด้วย นะ แล้วเราก็จะรู้ความจริงว่าเราใช้ภาษาสมมุติแบบไหนเราโต้ตอบแบบไหน เรายึดแบบไหน เรายึดแบบไหน ถ้าเขาพูดว่า ไม่ดี ไม่ถูกใจเรานะณขณะที่ไม่ถูกใจเรานั้นใจของเราโต้ตอบแบบไหน เราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าเราหลงภาษาสมมุติจริงหรือเปล่า นะ ซึ่งเราก็เคยได้ยินนะ ใช้ภาษาสมมุติใช้สมมุติใช้สมมุติแต่เราก็ไม่ได้ พินิจพิจารณาดีๆ นะ ก็ลองสังเกตดู ว่าเรานี่หลงภาษาสมมุติจริงหรือเปล่าภาษาสมมุติมีอิทธิพลกับเรามากน้อยแค่ไหน วันนี้ยายก็มีข่าวจะมาแจ้งให้ทราบนะคะยายจะอบรมเชิงปฏิบัติการหมายถึง ทั้งให้ความรู้ด้วย นะแล้วก็ปฏิบัติด้วยเพื่อให้เห็นผล อย่างแท้จริง ในหัวข้อจัดการความคิด ให้ชีวิตมีความสุขเพราะชีวิตของเรานี่ ในชีวิตปกติของเรา ตัวที่มีอิทธิพลมากที่สุด ซึ่งเราอาจจะไม่เอะใจ ที่จะดู ให้รู้ความจริง ของความคิดนะคะ ทีนี้ยายก็จะพาดูให้รู้ ให้เห็นความคิด และวิธีการที่จะจัดการกับความคิด นะจัดการแบบไหนล่ะ จัดการแบบไหนผู้ที่สนใจ ก็เชิญติดต่อนะคะเชิญติดต่อที่ LINE ID ที่ยายจะให้ ใต้คลิปนี้ ในวันที่ 12 ตุลาคม วันที่ 12 ตุลาคม 2565 นะคะ เดือนหน้าวันที่ 12 ตุลาคมเดือนหน้านี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อ ได้ 1 วัน สั้นๆ 1 วันกระชับ ชัดเจน นะคะใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ วันนี้ ยายบุญก็คงจะจบการพูดในเรื่องของสมมุติและความจริงเพียงแค่นี้ก่อนจากกันอย่าลืม ไม่เบียดเบียนตัวเราไม่เบียดเบียนคนอื่น ยิ้มแย้ม ยกมือไหว้ด้วยใจ กล่าวคำว่าขอบคุณขอโทษไม่เป็นไรให้คุ้นชินนะคะแล้วรอบๆตัวเราจะเต็มไปด้วยมิตรไมตรีต่อกันเต็มไปด้วยความสุข ขออวยพรให้ทุกท่าน จงดำเนินชีวิตไปในแต่ละวัน ด้วยการสังเกต การดำเนินชีวิตด้วยภาษาสมมุติ และความจริง จนพบความจริงได้ เห็นความจริงได้พบกับความสุขที่แท้จริงปกติ อิสระสงบและเป็นกลางทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ